เหลือสิบคน
เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะอยู่ใน Minecraft เอ่อมินิเกมนะตอนนี้อยู่ใน talk ของไอแชมป์ เค อาร์ เค นะหลายคนอาจจะแบบ ยังไม่รู้จักเนาะตอนนี้เราจะมา fight กับ เค อาร์ เค กันนะครับตอนนี้พี่แบบโดนรังแกมากเว้ยคือแบบ เค อาร์ เค แม่งมีแบบสิบกว่าคนกูคนเดียวอ่ะมึงดูมันพิมพ์ด่ากูนะเนี่ยมึงหูพวกมึงอ่ะกูยอมได้เหรอวะ
เขาเรียกว่าเพื่อนเพื่อนเยอะพวกพ้องเยอะเข้าใจปะ
พวกพ้องเยอะไอ้เหี้ยเขาเรียกหมาหมู่ไอ้สัตว์
เออไม่เหมือนมึง หมาหมูอะไรโหยเรียกคนเป็นหมาหมูได้ไงแบบ
อ่าแชมป์มึงมามึงมามามึงมึงมึงพวกมึงจบเกมออกมาพวกมึงมาไฟกูใหม่เว้ย ผมทีมพี่เวฟเออ
มามาได้
สามเกมแล้วพี่
ควยเวฟกาก
สามเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ตีพี่ดิตีพี่ดิตีพี่ดิ
ไม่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 เดี๋ยวเรากูอยากจะฝากถึงน้องๆที่ด่ากูกากนะพวกมึงสิบกว่าคนกูคนเดียวใครกากวะ
ตีตี ตีตี ตีตีเร็วๆตีไอ้เชี่ยมซีเรียสอะไรวะแค่เกมแม่โอเคมา
เอออะไรพี่เวฟจะ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง
ตายตายมันโดนตายแล้วเป็นอย่างนี้เหรอเอออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มึงอย่าด่ากูดิ เดี๋ยว
โอเคไม่ด่าไม่ด่า
ไอ้เหี้ยแม่งลุมด่ากูทั้งผัวทั้งเมียเลยแชมป์อันไหน
อ่าอันไหนเดี๋ยวเอามาเอาเอาเอาตะเกียงให้หมดครับเอาตะเกียงให้หมด
อ่ะออกจากเกมมาก่อนออกจากเกมมาก่อน
โอเคครับผม
อันไหนอันไหนอันไหน
ออกไปเลยลูกเก็บเก็บไหมครับออกเลย
ห้าปะ
เอาเดี๋ยว
แชมป์อันห้าปะ
ไออันอันที่หกดีอันที่หกคนเยอะคนเยอะ
หกหกหกโอเคหกหก
อ่าอันที่หกครับผมนะฮะไอเดี๋ยวซอมบี้
ไอ้เหี้ยประวัติเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแชมป์ประวัติเดิมเหรอแชมป์
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้อะไรเนี่ย
ซื้อแม่งเลยศาสตร์
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้
ไอ้เหี้ยซอมบี้จะตี เฮ้ยแชมป์
ไอ้เหี้ยซอมบี้
แชมป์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 
พอป่ะ
รอบนี้คิดว่าจะชนะกูไหม
ไม่รู้ว่ะ
ชนะไม่ชนะไอ้เหี้ยกูวิ่งก่อน
กูอาจจะแพ้ก็ได้ ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้ว ชึบหมวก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 โอเค
เราเรารักนายเว็บ เว็บ
ชึบ
เว็บเรารักนายเราขอไปด้วยได้ไหม
โอ้โหอย่ามาเลยกูเกรงใจเหลือเกินเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยพวกมึงให้กูเดินหน่อยเหอะไอ้เหี้ยมึงให้เส้นทางกูสักแป๊บ
โอเคครับ ทุก
ให้กูวิ่งหน่อยได้ไหม
โอเคได้ได้ได้
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งติดกูอย่างกับเหาฉลามไอ้ควาย
โอเคมานี่มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนครับ
มึงเป็นเห็บปะเนี่ย
น้องๆครับมานี่ครับโอเคมา ดูนะดูนะครับว่าเขาเป็นไส้ศึกของเว็บนะครับ
ไอ้เหี้ย ไส้ศึกไม่รู้ไอ้เหี้ยเด็กมึงตามกูมาหลายคนที่ไป
นะฮะ
โดนโดนเลย
เลยเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไส้ศึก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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแชมป์แชมป์
ฆ่ามึงตานู้นอ่ะ
อะไร
แชมป์
ไม่ได้
มาว่า
เด็กมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะเอาโล่จากไอ้แชมป์ไงวะไอ้เหี้ยแม่งกวนเดี๋ยวกูไม่ให้กูได้เกิดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่เหรอ
มึงอยู่กันห้าคนแล้วมึงยังจะมาตามกูอีกกูตุ๊ดไปเปล่า
นี่ มานี่มานี่มานี่ตามฆ่ามันมันมันไส้ศึกมันไส้ศึก
มันเคยฆ่ากู
เออมันเคยฆ่าพี่แม่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว แชมป์แชมป์
ฮะ
เข้าใจไว้พวกมึงไส้ศึกแต่กูอะไส้เดือนเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมึงไม่มีใครมาช่วยกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นั่นแหละพี่อยู่นั่นแหละดีแล้ว
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ากันฆ่ากันเออเออเออฆ่ามันฆ่ามันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์
ครับ
ไม่คิดจะมาห้ามเพื่อนมึงให้กูแบบเก็บของกันเลย
ไม่
ไม่ไม่เอาให้มึงตาย
ไอ้เหี้ย
เนื่องจากเกลียดพี่
ให้กูเก็บของสักนิดนึงจะไม่ได้เลยไงวะ
เออกูเกลียดมึงตอนนี้ ตอนตอนนี้กูเกลียดมึงอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาใครตายวะ
เฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยเพื่อนกูตายหมดแล้วเฮ้ย
เพื่อนมึงตายแต่กูเนี่ยจะกำลังจะตายเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไอ้สัตว์กูกลัวแล้วอย่ากูยอมแล้วไอ้เหี้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
อ้าว แซ่บ น้องพี่ตกหลุม
เชี่ย
น้องน้องน้อง
แชมป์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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวว่า
มึงบอกเด็กมึงนี่แหละไอ้เหี้ยมึงมึงให้กูเกิด
ว่า
ขุดอยู่มึงขุดแล้วมึงก็ออกไปได้อยู่เนี่ยอันเดียวเนี่ย
หน่อยสักแป๊บนึง ไอ้เหี้ยจะรีบบวกไปไหนเนี่ย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เดียวเอาให้ทัน
เอ้ยเอาง่ายๆอ่ะทุกคนตามหาไอ้เว็บที่เจอนะครับนะฮะ
ไม่ต้องให้มันเล่นด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
ตาม ตามตาม
เออเออเอออย่าอย่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตายอ่ะ
เออตายดิ
ไอ้กูตกหลุมอ่ะไอ้เชี่ยถ้าบอกว่าตายมันเป็นเลยตอนนี้
โอ้ทีมมึงแม่งตุ๊ดสัตว์อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันฆ่าโอ้ยยา
โอ้โหเลยวะ
มึงตายแล้ว
มันช่วยมึงไง
แม่งคือแบบแชมป์แชมป์แชมป์
ไอ้เชี่ยกูตายแล้วเหมือนกันเว็บไม่ต้องห่วง ทีมมึงก็ฆ่ากู
ออกจากหลุมได้แล้ว
ไม่ไม่คือแชมป์แชมป์
ฮะว่า
คือเด็กมึงไอ้เหี้ยยี่สิบกว่าคนในห้องเด็กกูไม่มีจะสองสามคนไม่ขี้โกงไปวะวะ แชมป์แชมป์ออกมาเข้าหนึ่งดีกว่าวะ
เลย ได้ได้ได้
อ่ะเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งนะ
ทุกคนครับทุกคนครับออกมาเข้าที่ห้องที่หนึ่งนะครับผมนะฮะ
เออเข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง
อ่ามามา
เฮ้ยแชมป์กูขอร้องเหอะแม่งอย่าวิ่งตามกูเป็นเห็บได้ไหมเนี่ย
โอเคครับทุกคนนะฮะก็เดี๋ยวปล่อยให้เว็บมันเกิดก่อนนะฮะสงสาร
ไอ้เหี้ยคนหรือเหาฉลามเนี่ยมึงติดตามกันขนาดนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยมึงให้กูเดินสักนิดก็ได้ไม่ต้องแบบอาฆาตอะไรกูขนาดนั้น
ไอ้เชี่ย แป๊บ
ไอ้พวกเอฟซีกูกูบอกให้เขาทอล์กมาไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีใครเล่นกับกูไอ้สัตว์แม่งบอกกู
แป๊บนึงแป๊บนึงน้อง
มีคนเกลียด
พี่เวฟครับลงคลิปเร็วๆครับโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งทุเรศชิบหายเลยอยากให้กูลงคลิปไอ้เหี้ยกูขอให้ช่วยกูแค่นี้แม่งไม่ได้ กูวิ่งก่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
เขาเรียกว่ารัก
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
ชึบ อ๋อว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้จิ๊บกูได้ของละกูได้ของละมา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 
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูวิ่งก่อนละกูไม่อยู่ละ
ไอ้ชิบเป้หลังชิบเป้หลัง
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้บ้าเลยเหรอไอ้เว็บมึงอยู่ไหนเว็บ
เฮ้ย กูอยู่ในแมปนั่นแหละเออ
ไอ้กูรู้ว่าอยู่ในแมปไอ้สัตว์อยู่ไหน ไอ้ห่าเดี๋ยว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  เอ่อ
เฮ้ยพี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 ใจเย็นพีพี
มานี่ครับมานี่ครับมานี่ทุกคน
เฮ้ยพีพีจำกูไม่ได้เหรอวะเฮ้ยพีพีไอตัวด้านหลังพีพี
ทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตี
มึงอะไรอะไรมึงทำอะไรกูเมื่อกี้ฮะฮะมึงทำอะไรกูเมื่อกี้ เมื่อกี้มึงสโลยกูใช่ไหมไอเนี่ย
โอเค ทุกคนครับมาหาพี่ให้หมดครับมาหาพี่หมดก่อน
เออเออมึง
อยู่ทะเลทรายครับ
อะไรแชมป์ แชมป์แชมป์
ฮะ
ไอแชมป์
เฮ้ยเชี่ยแบ๊ไอ้เชี่ยแบ๊ไอ้เชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วพูดมาแล้วฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเร็ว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 อย่า
เดี๋ยว
เอาไม่ไปเอาไม่ไป
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยอย่าอย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิดไอ้เว็บอยู่ไหนวะ
แชมป์แชมป์ขอเวลาสองวิได้ป่ะให้กูหนี
ไม่ได้กูไม่ให้ไอ้สัตว์กูเกลียด
เฮ้ยใครที่อยู่กับพี่อ่ะพวกมึงเออทรยศไอ้แชมป์สักคนดิ
เออ อะไร
ไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ย ไอ้แชมป์
ตายยัง
แชมป์
ตายยัง
ถ้ามึงเป็นคนอย่างนี้นะเว้ยมึงจะเอาพวกมาลุมกูขนาดเนี้ย
เดี๋ยวตายยังมึงตายยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไม่คุยกับพวกมึงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงดูดิห้าหกคนลุมกูคนเดียวมึงทุเรศไปปะวะ
แล้วตายยังอ่ะมึงตายยัง
จะเหลือไอ้เหี้ยบินได้ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ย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 เอ้า
โอ้ไอ้เหี้ยกู
เอ้า
ไม่คุยกับมึงไอ้แชมป์ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงกูบอกเลยกูเกลียดมึงมาก
เชี่ย